ท่ามกลางแสงแดดเจิดจ้าที่สาดส่องลงบนถนนสายหลักของกรุงเทพมหานคร ขบวนพาเหรดทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังเคลื่อนตัวอย่างเป็นระเบียบ รถยนต์หุ้มเกราะและยานพาหนะทางการทหารจำนวนมากเคลื่อนผ่านไปทีละแถว เสียงฝีเท้าของทหารที่เดินสวนสนามอย่างพร้อมเพรียงสอดคล้องกับเสียงดนตรีวงโยธวาทิตที่กึกก้องไปทั่วบริเวณ สายตาของประชาชนจำนวนมากจับจ้องไปยังขบวนที่กำลังจะปรากฏตรงหน้าสิ่งที่ทุกคนรอคอยคือการได้เห็นระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ VL-MICA ของฝรั่งเศสจากบริษัท เอ็ม บี ดี เอ ที่ติดตั้งอยู่บนยานยนต์ทางทหารขนาดใหญ่กำลังแล่นออกมาอย่างสง่างาม ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจและความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติไทย ภาพที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่เพียงขบวนพาเหรดธรรมดาแต่เป็นการแสดงออกถึงพลังและศักยภาพทางการป้องกันประเทศ VL-MICA ถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นถึงระยะกลางที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งเครื่องบินรบขีปนาวุธนำวิถีหรือแม้แต่โดรนที่ล้ำสมัยความสามารถเหล่านี้เมื่อถูกนำมาแสดงต่อหน้าสาธารณชนก็ไม่เพียงแค่สร้างความมั่นใจด้านความมั่นคง แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการและความร่วมมือระดับนานาชาติที่ไทยให้ความสำคัญ ธงชาติไทยที่โบกสะบัดอยู่เหนือขบวนยานยนต์เหล่านั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลัง ลมที่พัดผ่านทำให้ธงไตรรงค์สะบัดพลิ้วอย่างงดงาม สีแดงขาวและน้ำเงินตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าใส สร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ภาพของระบบอาวุธล้ำสมัยที่แล่นไปพร้อมกับธงชาติทำให้ประชาชนที่เฝ้าดูรู้สึกได้ถึงความมั่นคง ความแข็งแกร่งและการยืนหยัดของชาติไทยในเวทีโลก ขบวนพาเหรดครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการเดินแถวแสดงแสนยานุภาพ แต่ยังเป็นพิธีการที่ส่งต่อความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนว่าแผ่นดินไทยมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ การปรากฏตัวของ VL-MICA ในขบวนพาเหรดสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพราะระบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่จะได้เห็นกันบ่อยๆในพื้นที่สาธารณะปกติแล้วมันจะถูกเก็บรักษาและประจำการอยู่ในฐานทัพหรือพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ การนำออกมาแสดงในวันนี้จึงเป็นสัญญาณชัดเจนถึงความโปร่งใส ความมั่นใจและความพร้อมของกองทัพไทยในการปกป้องประเทศชาติ ยิ่งเมื่อขบวนเคลื่อนผ่านตรงหน้าสกรีนกล้องถ่ายทอดสดภาพเหล่านี้ก็จะถูกส่งต่อไปทั่วประเทศและทั่วโลก ทำให้ประชาคมระหว่างประเทศเห็นถึงความตั้งใจจริงและความพร้อมของไทยในการรักษาเสถียรภาพด้านความมั่นคง ประชาชนจำนวนมากโบกธงชาติเล็กๆในมือบางคนตะโกนเชียร์ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น บางคนถึงกับน้ำตาคลอด้วยความปลาบปลื้มใจ เพราะสำหรับพวกเขาการได้เห็นกองทัพของชาติเดินแถวอย่างสง่างามคือการยืนยันว่าลูกหลานไทยมีอนาคตที่ปลอดภัยเด็กเล็กๆที่ยืนเกาะรั้วมองดูด้วยแววตาเป็นประกาย พวกเขาอาจยังไม่เข้าใจรายละเอียดเชิงเทคนิคของขีปนาวุธ VL-MICA แต่สิ่งที่พวกเขารับรู้ได้ชัดเจนคือความภาคภูมิใจในชาติและความมั่นใจว่ามีผู้คอยปกป้องแผ่นดินเกิดของพวกเขา ในมุมของกองทัพขบวนพาเหรดที่มี VL-MICA เข้าร่วมเป็นเหมือนเวทีที่ใช้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งในด้านยุทโธปกรณ์และบุคลากร ทหารที่ควบคุมและประจำการในยานยนต์เหล่านี้ต้องผ่านการฝึกฝนอย่างเข้มงวด มีความรู้ความเข้าใจในระบบที่ซับซ้อน และสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างแม่นยำ การแสดงต่อสาธารณะจึงเป็นโอกาสที่กองทัพจะได้ถ่ายทอดภาพลักษณ์ของความมีวินัย ความเชี่ยวชาญและความสามัคคีของกำลังพล เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้องผสมผสานกับเสียงดนตรีทหารก่อให้เกิดบรรยากาศที่น่าตื่นเต้น ความอลังการของขบวนยิ่งตอกย้ำถึงความยิ่งใหญ่ของงานนี้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์บนตัวยานพาหนะ การจัดวางขีปนาวุธอย่างเป็นระเบียบ หรือแม้แต่สีหน้าท่าทางของทหารที่นั่งประจำการ ทุกอย่างล้วนสะท้อนถึงความตั้งใจจริงในการสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้แก่ชาติ การจัดขบวนพาเหรดในครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยเลือกใช้เทคโนโลยีจากฝรั่งเศสเพราะตระหนักถึงคุณภาพ ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพของ VL-MICA นี่ไม่เพียงแค่เป็นการซื้อขายอาวุธ แต่ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์และความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศพันธมิตร ซึ่งจะช่วยเสริมความมั่นคงและเพิ่มพูนศักยภาพของไทยในระยะยาว ในแง่มุมเชิงสัญลักษณ์ VL-MICA ที่แล่นไปพร้อมกับธงชาติไทยคือการประกาศต่อโลกว่า ไทยพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การมีเทคโนโลยีการป้องกันที่ทันสมัยคือการการันตีว่าประเทศนี้จะไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และประชาชนไทยทุกคนสามารถภาคภูมิใจได้ว่าชาติของตนมีเครื่องมือที่จำเป็นในการรักษาอธิปไตยและความสงบสุขของบ้านเมือง เมื่อขบวน VL-MICA ค่อยๆ เคลื่อนหายลับไปเสียงปรบมือก็ดังก้องขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงที่สะท้อนถึงความสุขความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นของประชาชนขบวนพาเหรดนี้อาจกินเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ความทรงจำที่มันสร้างขึ้นจะคงอยู่ในใจของทุกคนไปอีกนาน มันไม่ใช่เพียงภาพของรถบรรทุกที่บรรทุกขีปนาวุธ แต่เป็นภาพของชาติไทยที่เข้มแข็ง ภาพของประชาชนที่พร้อมยืนหยัดเคียงข้างกองทัพ และภาพของอนาคตที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและความภาคภูมิใจ แสงแดดยามเช้าที่อาบไล้ถนนกว้างสร้างเงาสะท้อนงดงามบนพื้นถนนลาดยาง ขบวนทหารเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเป็นระเบียบเรียงรายรถทหารคันแล้วคันเล่าค่อยๆแล่นไปพร้อมเสียงเครื่องยนต์ที่กึกก้องสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณ เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและสม่ำเสมอของทหารที่เดินสวนสนามผสมผสานกับเสียงดนตรีทหารที่ก้องกังวานทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความสง่างามและความศักดิ์สิทธิ์แต่สิ่งที่ทำให้สายตาของทุกคนไม่อาจละไปได้ก็คือภาพของระบบขีปนาวุธ VL-MICA ที่ปรากฏตรงหน้ามันไม่ใช่เพียงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทรงพลัง แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจที่ถูกจัดวางไว้อย่างสง่างามในขบวนพาเหรด แสงอาทิตย์สะท้อนจากผิวโลหะของตัวปล่อยขีปนาวุธที่ติดตั้งอยู่บนยานยนต์ทหารขนาดใหญ่ประกายระยิบระยับราวกับบอกเล่าเรื่องราวถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ซ่อนอยู่ภายใน ทุกมุมมองที่กล้องโทรทัศน์จับภาพส่งไปยังผู้ชมทั้งประเทศเต็มไปด้วยรายละเอียดที่น่าตื่นตาตื่นใจ ใบหน้าของเด็กๆที่นั่งเกาะขอบถนนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความตื่นเต้น พวกเขาโบกธงชาติไทยเล็กๆในมือขณะที่ธงขนาดใหญ่โบกสะบัดอยู่บนเสาเหนือยานพาหนะ กลายเป็นภาพที่เต็มไปด้วยพลังทางอารมณ์และความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้ง การเคลื่อนที่ของ VL-MICA ไม่ได้เป็นเพียงภาพทางทหารแต่เป็นการสร้างประสบการณ์ร่วมที่ตราตรึงใจสำหรับผู้ชมทุกคน เสียงตะโกนโห่ร้องด้วยความดีใจของประชาชนข้างถนนทำให้บรรยากาศคึกคักอย่างไม่อาจบรรยายได้ บางคนถ่ายภาพเก็บไว้บางคนถ่ายทอดสดลงในโทรศัพท์มือถือ และบางคนยืนนิ่งมองด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความภูมิใจ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าพวกเขาคือการผสมผสานกันของเทคโนโลยี การป้องกันประเทศและความรักชาติที่มาบรรจบกันในเหตุการณ์เพียงครั้งเดียว สายลมที่พัดแรงทำให้ธงไตรรงค์โบกสะบัดอย่างสวยงาม สีน้ำเงินขาวและแดงที่พลิ้วไหวกลางท้องฟ้าสีสดเหมือนคอยประกาศให้โลกรู้ถึงเอกลักษณ์และความเป็นไทย ขณะที่ธงปลิวสะบัดไปตามจังหวะลม ขบวนยานยนต์ที่บรรทุก VL-MICA ก็เคลื่อนผ่านไปอย่างมั่นคงและสง่างาม ทั้งสองสิ่งนี้สร้างภาพเปรียบเปรยที่งดงามราวกับบทกวี ธงชาติไทยคือหัวใจของชาติและขีปนาวุธคือกรอบป้องกันที่มั่นคง ภาพนี้จึงไม่เพียงสะท้อนความแข็งแกร่งทางการทหาร แต่ยังสะท้อนความงดงามของความสามัคคีและความภาคภูมิใจในชาติ ประชาชนที่ยืนเรียงรายข้างถนนต่างพากันยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกช่วงเวลาอันทรงคุณค่า เสียงหัวเราะเสียงปรบมือและเสียงเรียกขานผสมปนเปกันไปหมด แต่สิ่งที่เหมือนกันในทุกสายตาคือความรู้สึกว่ากำลังเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นภาพจำที่อยู่ในหัวใจของคนไทยไปอีกนาน ภาพของ VL-MICA ที่แล่นเคียงคู่กับธงชาติไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงการแสดงโชว์ทางทหาร แต่เป็นภาพที่สื่อสารถึงความหวัง ความมั่นคง และความฝันของคนทั้งชาติ สำหรับเด็กๆที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียดทางเทคนิคของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ภาพนี้ก็ยังมีความหมายอย่างลึกซึ้ง พวกเขาเห็นรถทหารที่แข็งแรงและธงชาติที่โบกสะบัด พวกเขาจะจดจำภาพนี้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย บ้านเมืองของพวกเขามีผู้คอยปกป้อง และเมื่อเติบโตขึ้นภาพเหล่านี้จะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาตระหนักถึงคุณค่าของชาติบ้านเมือง ในทางกลับกันสำหรับผู้ใหญ่ภาพของ VL-MICA ที่วิ่งเคียงคู่กับธงชาติคือการยืนยันว่า ประเทศไทยไม่เพียงมีมรดกทางวัฒนธรรมและความงดงามทางธรรมชาติ แต่ยังมีพลังอำนาจในการปกป้องดินแดนและประชาชนด้วย เมื่อผู้ชมเห็นขีปนาวุธล้ำสมัยเหล่านี้ พวกเขาจะรู้สึกมั่นใจในความปลอดภัย รู้สึกว่าชาติไทยพร้อมรับมือกับภัยคุกคาม และรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศที่ไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทายใด การถ่ายทอดสดทำให้บรรยากาศของขบวนพาเหรดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงถนนสายหนึ่งในเมืองหลวง แต่แผ่ขยายออกไปทั่วทั้งประเทศ บ้านเรือนในชนบทร้านค้าในเมืองเล็กๆ หรือแม้แต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถรับชมได้พร้อมกัน ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังหน้าจอคือการมีส่วนร่วมในช่วงเวลาประวัติศาสตร์เดียวกัน ภาพของธงชาติไทยที่โบกสะบัดเคียงคู่กับ VL-MICA กลายเป็นภาพที่ถูกส่งตรงเข้าสู่หัวใจของคนไทยทุกคน ทุกการเคลื่อนไหวของทหารในขบวนได้รับการจัดวางอย่างประณีต ใบหน้าที่เคร่งขรึมและเต็มไปด้วยสมาธิทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงความมีวินัยและความเสียสละ ท่ามกลางความอลังการนั้นยังซ่อนอยู่ด้วยความรู้สึกอบอุ่น คือการที่ประชาชนเห็นว่ามีคนพร้อมอุทิศตนเพื่อปกป้องพวกเขา ภาพนี้จึงเต็มไปด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งความภาคภูมิใจความมั่นใจ และความสำนึกในพระคุณของผู้ที่เสียสละเพื่อบ้านเมืองเมื่อ VL-MICA เคลื่อนผ่านไปจนลับตาเสียงปรบมือก็ดังก้องกังวานตามหลัง เป็นเสียงที่ไม่ใช่เพียงการชื่นชมความยิ่งใหญ่ของอาวุธ แต่เป็นการปรบมือเพื่อความเข้มแข็งของชาติ ความกล้าหาญของทหารและความสามัคคีของประชาชนทั้งหมด เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนที่บอกกับทุกคนนะว่า ความมั่นคงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของกองทัพ แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่ร่วมกันสร้างและรักษาไว้ บรรยากาศทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือการบันทึกทางอารมณ์ที่ไม่อาจลืมเลือน ความตื่นเต้นที่แผ่วผ่านหัวใจของเด็กๆ ความภูมิใจที่อบอวลอยู่ในแววตาของผู้ใหญ่ และความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในใจของทุกคน ล้วนเป็นผลลัพธ์ของภาพที่ชัดเจนและทรงพลัง ภาพของ VL-MICA ขีปนาวุธสมัยใหม่ที่ยืนเคียงคู่กับธงชาติไทย ธงที่โบกสะบัดด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี และสุดท้ายเมื่อทุกอย่างสงบลงและผู้คนทยอยกลับบ้าน ความรู้สึกที่ยังคงอยู่ในใจพวกเขาคือความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยมีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่ง มีทหารที่พร้อมเสียสละและมีธงชาติที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ภาพนั้นอาจหายไปจากถนนเมื่อขบวนผ่านพ้นไป แต่จะยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของผู้ที่ได้เห็นตลอดไป เสียงลมที่พัดผ่านเป็นระยะทำให้ธงชาติไทยยังคงสะบัดพลิ้วอย่างต่อเนื่อง สายลมพาเอากลิ่นหอมของดอกไม้ที่ประชาชนบางคนถือมามอบให้ทหารลอยมาตามอากาศ เสียงพูดคุยเบาๆของผู้คนผสมกับเสียงปรบมือที่ยังไม่ขาดสายสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ภาพของ VL-MICA ที่เพิ่งเคลื่อนผ่านไปยังคงสะท้อนอยู่ในใจของผู้ชมหลายคน ราวกับว่าความทรงจำนั้นถูกตรึงไว้ในหัวใจตั้งแต่วินาทีแรกที่มันปรากฏตรงหน้า ผู้สื่อข่าวที่ยืนอยู่ตามจุดต่างๆของเส้นทางขบวนพาเหรดต่างพากันบรรยายภาพที่ตนเห็นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น หลายคนเน้นย้ำว่าการปรากฏตัวของ VL-MICA ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีหรือการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นการสื่อสารเชิงอารมณ์ที่ทรงพลังต่อประชาชนทั้งประเทศ ภาพเหล่านี้แสดงออกถึงความมั่นใจ ความกล้าหาญและการปกป้องคุ้มครองที่ทุกคนโหยหาในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอน ประชาชนบางคนยกมือขึ้นไหว้ทหารที่อยู่บนยานยนต์ด้วยความเคารพ ทหารเหล่านั้นแม้จะนั่งอย่างเคร่งขรึม แต่ดวงตาของพวกเขาก็สะท้อนถึงความภาคภูมิใจที่ได้รับเกียรติให้เป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรดครั้งนี้ พวกเขารู้ดีว่าตนเองไม่ได้เป็นเพียงผู้ควบคุมอาวุธ แต่ยังเป็นผู้แทนของกองทัพและประเทศชาติที่ต้องนำเสนอภาพลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งให้แก่ประชาชนและสายตาของโลก ภาพถ่ายที่ประชาชนบันทึกไว้ถูกแชร์กระจายไปทั่วโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว แท็กต่างๆเกี่ยวกับขบวนพาเหรดขึ้นสู่กระแสในทันที คำบรรยายใต้ภาพเต็มไปด้วยข้อความอย่าง ภูมิใจในความเป็นไทย ชาติไทยต้องก้าวต่อไปอย่างมั่นคง หรือ นี่คือกรอบป้องกันของลูกหลานเรา การมีส่วนร่วมทางดิจิทัลเหล่านี้ทำให้บรรยากาศของขบวนพาเหรดไม่ได้จำกัดอยู่เพียงในสถานที่จริง แต่ขยายออกไปสู่โลกออนไลน์ทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถเห็นได้ถึงพลังความสามัคคีและความภูมิใจที่คนไทยมีต่อชาติบ้านเมือง นักเรียนจากโรงเรียนใกล้เคียงที่ได้รับอนุญาตให้ออกมาชมขบวนพาเหรดยืนเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบ ครูผู้สอนอธิบายเบาๆว่านี่คือโอกาสที่พิเศษเพราะพวกเขาได้เห็นระบบอาวุธที่ปกติจะไม่เปิดเผยให้ประชาชนทั่วไปได้เห็นบ่อยครั้ง เด็กหลายคนตื่นเต้นและพูดคุยกันอย่างมีชีวิตชีวา พวกเขาอาจยังไม่เข้าใจว่าขีปนาวุธ VL-MICA ทำงานอย่างไร แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นและจะจดจำคือภาพของธงชาติที่โบกสะบัดเคียงคู่กับเทคโนโลยีอันทรงพลัง ซึ่งจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเติบโตขึ้นมาด้วยจิตใจที่รักชาติและพร้อมจะปกป้องบ้านเกิด เมื่อกล้องถ่ายทอดสดแพนไปยังฝูงชน เสียงผู้บรรยายยังคงอธิบายอย่างต่อเนื่องว่าการแสดงขบวนพาเหรดไม่ใช่เพียงการโชว์กำลัง แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นทางจิตใจ ความเชื่อมั่นนี้สำคัญไม่แพ้อาวุธยุทโธปกรณ์ใดๆ เพราะมันเป็นรากฐานที่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าชาติบ้านเมืองมั่นคงปลอดภัย การได้เห็น VL-MICA วิ่งผ่านตรงหน้าพร้อมกับธงชาติทำให้เกิดความรู้สึกที่ยากจะอธิบายเป็นคำพูด ความรู้สึกนั้นคือการผสมผสานระหว่างความปลาบปลื้ม ความตื่นเต้น และความมอบอุ่นใจ ในอีกมุมหนึ่งขบวนพาเหรดครั้งนี้ยังทำหน้าที่เป็นเวทีที่บอกเล่าถึงการพัฒนาของกองทัพไทย การเลือกใช้ VL-MICA จากฝรั่งเศสแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่มุ่งเน้นคุณภาพและความเชื่อมั่นในพันธมิตรต่างประเทศ และในทางกลับกันมันยังบ่งบอกให้โลกเห็นว่าไทยมีความพร้อมที่จะปรับตัวรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ความร่วมมือเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องขององค์การจัดซื้อ แต่ยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นในระดับนานาชาติ เสียงเพลงจากวงโยธวาทิตที่เล่นประสานกับเสียงกลองสร้างความรู้สึกฮึกเหิม ดนตรีดังสะท้อนเข้ามาในใจของผู้ชม ทำให้ภาพที่พวกเขาเห็นยิ่งมีพลังมากขึ้น ทุกการตีกลองเหมือนเป็นการตอกย้ำว่าแต่ละก้าวของกองทัพไทยนั้นมั่นคงและแข็งแกร่ง ทุกเสียงเครื่องเป่าเหมือนเป็นการประกาศถึงความภาคภูมิใจและความยิ่งใหญ่ของชาติ ช่วงเวลาที่ขบวน VL-MICA เคลื่อนผ่านเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหมาย ผู้สูงอายุที่ยืนชมอยู่ข้างถนนมองภาพนี้ด้วยแววตาซาบซึ้ง หลายคนอาจเคยผ่านเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทยมาแล้ว และการได้เห็นภาพนี้ในวันนี้ทำให้พวกเขามั่นใจว่าชาติไทยยังคงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงและมั่นใจ การที่ได้เห็นธงชาติไทยโบกสะบัดเคียงคู่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่จึงไม่เพียงทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย แต่ยังทำให้พวกเขามีความหวังต่ออนาคตของลูกหลาน เมื่อเวลาผ่านไปและขบวนค่อยๆเคลื่อนห่างออกไปบรรยากาศก็ยังคงอบอวลอยู่ด้วยความภาคภูมิใจ ผู้คนหลายคนยังคงยืนอยู่กับที่ไม่ยอมกลับ เพราะอยากซึมซับบรรยากาศให้มากที่สุด บางคนมองท้องฟ้าที่มีธงชาติไทยสะบัดไหวพร้อมพูดกับคนข้างๆว่า นี่แหละประเทศไทยของเรา คำพูดเรียบง่ายนี้สะท้อนความรู้สึกของผู้คนนับพันที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกันว่าประเทศไทยคือบ้านที่พวกเขารักและพร้อมจะปกป้องไปด้วยกัน ภาพถ่ายและวิดีโอจากวันนี้จะยังคงถูกแชร์และบอกเล่าต่อไปอีกนาน บางคนอาจเก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจ บางคนอาจนำไปเล่าให้ลูกหลานฟัง และบางคนอาจใช้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความมั่นคงและความเป็นหนึ่งเดียวกันคือสิ่งที่ทำให้ชาติอยู่รอด ภาพของ VL-MICA ในขบวนพาเหรดเคียงคู่กับธงชาติไทยจึงไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์ในวันนี้ แต่จะกลายเป็นบทบันทึกทางอารมณ์และความทรงจำที่ยืนยาวไปอีกหลายปี แสงแดดสายยังคงสาดส่องลงบนถนนกว้าง ขบวนพาเหรดค่อยๆเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงบรรยากาศที่ยังคงอบอวลด้วยเสียงปรบมือ เสียงดนตรีทหารและเสียงเชียร์ของประชาชนทำให้ทุกวินาทีที่ผ่านไปเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ตราตรึงใจยิ่ง ภาพของ VL-MICA ที่ปรากฏในขบวนไม่ได้เป็นเพียงการผ่านตา แต่เป็นเหมือนภาพสัญลักษณ์ที่คงอยู่ในความทรงจำของผู้คน มันเป็นภาพที่ยืนยันว่าประเทศไทยมีกรอบป้องกันที่แข็งแกร่ง มีความพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์ และที่สำคัญคือมีประชาชนที่พร้อมจะร่วมกันสร้างอนาคต ในช่วงเวลานั้นทุกสายตาต่างมุ่งตรงไปยังธงชาติไทยที่สะบัดเคียงข้างยานยนต์บรรทุกขีปนาวุธ แสงแดดทำให้สีแดงขาวน้ำเงินสดใสยิ่งกว่าปกติราวกับธงกำลังเปล่งประกายตอบรับกับพลังของขบวนทหารเบื้องล่าง ผู้คนจำนวนมากโบกธงชาติขนาดเล็กในมืออย่างพร้อมเพรียง คลื่นธงเหล่านี้สะท้อนถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความรู้สึกที่ว่าทุกคนในที่นั้นคือคนไทยคนเดียวกัน ไม่มีการแบ่งแยกทุกคนคือประชาชนที่รักและภูมิใจในบ้านเกิดเดียวกัน เสียงประกาศจากผู้บรรยายงานดังไปทั่วพื้นที่ อธิบายถึงความสำคัญของระบบ VL-MICA ว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ สามารถตอบสนองได้ทั้งภัยคุกคามจากเครื่องบินรบและขีปนาวุธนำวิถีสมัยใหม่ เสียงประกาศนี้แม้จะเป็นข้อมูลทางเทคนิค แต่เมื่อนำเสนอท่ามกลางบรรยากาศแห่งความภาคภูมิใจ มันกลับยิ่งเพิ่มน้ำหนักและคุณค่าทางอารมณ์ ผู้ชมรู้สึกไม่ใช่เพียงว่ากำลังดูอาวุธ แต่กำลังเห็นการการันตีถึงความมั่นคงของประเทศชาติ เด็กชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างถนนถามพ่อของเขาด้วยเสียงใสๆว่า พ่อครับนี่คืออะไร พ่อยิ้มแล้วตอบว่า นี่คือสิ่งที่จะปกป้องเราเวลามีอันตราย คำตอบเรียบง่ายนี้สะท้อนให้เห็นว่าภาพของ VL-MICA ไม่จำเป็นต้องอธิบายด้วยศัพท์ทางทหารที่ซับซ้อน มันสามารถถ่ายทอดความหมายได้ตรงไปตรงมา เป็นความหมายที่แม้แต่เด็กก็เข้าใจ ว่านี่คือกรอบป้องกันที่จะคอยดูแลพวกเขาและครอบครัว ภาพในโทรทัศน์ที่ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศเต็มไปด้วยความคมชัด กล้องซูมเข้าไปที่รายละเอียดเล็กๆของตัวยานยนต์แสดงให้เห็นโลโก้กองทัพไทยและเครื่องหมายประจำหน่วยที่ประดับอยู่ ขณะที่อีกมุมหนึ่งจับภาพฝูงชนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและแววตาที่เปล่งประกาย ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งของเครื่องจักรกลและความอบอุ่นของประชาชนผสานกันอย่างลงตัว ราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวว่าเทคโนโลยีและประชาชนไม่อาจแยกจากกันได้ แต่ต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ในมุมสูงจากเฮลิคอปเตอร์ที่บินเก็บภาพ บริเวณถนนสายหลักที่เต็มไปด้วยขบวนยานยนต์ถูกปกคลุมด้วยธงชาติไทยนับร้อยนับพันผืน เส้นทางทั้งหมดดูเหมือนถูกทาสีด้วยลายธงชาติ ภาพนี้เมื่อเผยแพร่ไปทั่วโลกคือการประกาศอย่างเงียบๆว่าประเทศไทยคือชาติที่ยืนหยัดด้วยความภาคภูมิใจ และมีพลังอำนาจที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตย ทหารที่นั่งประจำการบนยานยนต์ต่างมีสีหน้าเคร่งขรึม แต่ภายในใจพวกเขาย่อมเต็มไปด้วยความภูมิใจ เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับเกียรติในการเข้าร่วมขบวนพาเหรดเช่นนี้ พวกเขารู้ว่าทุกสายตากำลังจับจ้องอยู่ และทุกการเคลื่อนไหวคือการแทนคำพูดแทนความมั่นใจของกองทัพไทยที่ส่งไปถึงประชาชน บางคนอาจเห็นเพียงแค่ทหารที่นั่งนิ่ง แต่ในความเป็นจริงเบื้องหลังนั้นคือการฝึกฝนอย่างเข้มงวดหลายเดือนเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ ผู้สูงอายุที่เคยผ่านสงครามหรือเหตุการณ์ทางการเมืองที่ตึงเครียดมาก่อนมองภาพนี้ด้วยหัวใจที่สงบลง พวกเขาอาจเคยเห็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองไม่มั่นคง แต่วันนี้การได้เห็นขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่และทันสมัยทำให้พวกเขามั่นใจว่า ประเทศไทยก้าวข้ามอดีตที่ยากลำบากมาได้และพร้อมที่จะปกป้องตนเองในอนาคต ความรู้สึกเช่นนี้ไม่เพียงสร้างความสุข แต่ยังสร้างความหวังที่มีพลังมหาศาล บรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยสีสันนอกจากธงชาติแล้วยังมีดอกไม้ที่ประชาชนโปรยลงมาตามเส้นทาง เสียงหัวเราะของเด็กๆที่วิ่งเล่นอยู่ข้างๆการถ่ายทอดสดจากภาพเหล่านี้สลับกับภาพของ VL-MICA ที่แข็งแกร่งทำให้เกิดความเปรียบต่างที่งดงาม มันคือภาพของชีวิตประจำวันและภาพขององค์การป้องกันประเทศที่รวมกันเป็นเรื่องราวเดียว ภาพนี้จึงไม่ได้แสดงเพียงความมั่นคง แต่ยังแสดงถึงความงดงามของชีวิตที่ความมั่นคงนั้นคุ้มครองอยู่ เมื่อขบวนเดินมาถึงใจกลางเมืองฝูงชนที่หนาแน่นที่สุดส่งเสียงต้อนรับดังสนั่น ผู้คนโบกธงและชูป้ายข้อความที่เขียนถึงความรักชาติ ความสามัคคีและความภาคภูมิใจในกองทัพเสียงเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการต้อนรับ แต่คือการแสดงออกถึงความรู้สึกที่สั่งสมอยู่ในใจของประชาชน การได้เห็น VL-MICA แล่นผ่านตรงหน้าทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจว่าประเทศไทยไม่เพียงมีอดีตที่รุ่งเรือง แต่ยังมีอนาคตที่ปลอดภัย นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เฝ้าชมอยู่ข้างถนนต่างถ่ายภาพและกล่าวชื่นชม หลายคนบอกว่านี่คือภาพที่ไม่เคยเห็นในประเทศอื่นๆ ภาพที่ธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างงดงามเหนือระบบขีปนาวุธสมัยใหม่สะท้อนให้เห็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยที่ผสมผสานความแข็งแกร่งกับความงดงามทางวัฒนธรรมได้อย่างกลมกลืน ความประทับใจเหล่านี้ถูกถ่ายทอดกลับไปยังบ้านเกิดของพวกเขา ทำให้ชื่อเสียงของไทยในฐานะชาติที่ภาคภูมิใจและมั่นคงยิ่งแพร่ขยายออกไป ในค่ำคืนนั้นเมื่อถนนสายใหญ่กลับคืนสู่ความเงียบสงบ ภาพที่ยังคงปรากฏในหัวใจของทุกคนคือภาพของขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ ธงชาติที่สะบัดไหวและ VL-MICA ที่สง่างามแม้ขบวนจะผ่านพ้นไปแล้วแต่ความรู้สึกที่มันสร้างขึ้นยังคงอยู่ ความรู้สึกนั้นคือความมั่นใจว่าชาติไทยแข็งแกร่ง ความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้ และความหวังที่จะก้าวต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคง